กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพูดถึงเรื่องราวภายในเรือนจำนะครับเนื่องจากว่ามีกระแสนะครับของผู้ว่าชัชชาตินะครับ ท่านจะนำนักโทษนะครับออกมาขุดลอกคูคลองนะลอกท่อระบายน้ำนะครับออกมาทำงานสาธารณประโยชน์นะครับนะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับนะ ทีนี้นะครับอาจจะมีนะครับญาตินักโทษหลายๆคนนะครับมีความหวังนะอยากเห็นลูกเราออกมาทำงานข้างนอกในการออกมาทำงานกองนอกหรือว่ากองงานสาธารณประโยชน์นะครับมันจะมีหลักเกณฑ์หลักการของมันอยู่นะครับโดยหลักๆเลยเวลามีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นในเรือนจำนะครับเขาก็จะตั้งคณะกรรมการมาชุดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะทำการคัดเลือก นักโทษนะครับนะที่เข้าหลักเกณฑ์นะทีนี้หลักเกณฑ์พื้นฐานโดยทั่วๆไปเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับนะ อย่างแรกเลยนะครับเป็นนักโทษเด็ดขาดนะครับที่เหลือโทษนะครับไม่เกินสองปีนะครับนะ อย่างที่สองนะครับก็คือ เป็นนักโทษนะครับที่ไม่มีคดีอายัดตัวนะลักษณะของการต่อสู้คดีหรือนะครับบางคนมี สามสี่ คดีตัดมาแล้วคดีหนึ่งติดอยู่อย่างเงี้ยนะครับรออายัดตัวไปสู้คดีที่อื่นไปตัดสินที่อื่นลักษณะแบบนี้ไม่ได้ออกมานะครับนะอย่างที่สามนะครับนะเป็นนักโทษที่มีความประพฤติดีนะครับนะไม่ทำผิดกฎระเบียบเรือนจำอันนี้ถือว่าเป็นหลักเลยนะครับนะของการพิจารณานะครับอย่างที่สี่นะครับมันจะมีคดีต้องห้ามหรือว่าความผิดบางมาตรานะครับที่ไม่ได้ออกมาอย่างเช่นความผิดต่อพระมหากษัตริย์นะความผิดต่อความมั่นคงของรัฐนะครับผู้ก่อการร้ายลักษณะแบบนี้ไม่ได้ออกมานะครับหรือนะครับความผิดที่เกี่ยวกับพรบยาเสพติดนะเป็นผู้ค้านะครับเป็นผู้นะครับจำหน่ายลักษณะแบบนี้ไม่ได้ออกมานะครับนะหลังจากผ่านการพิจารณาแล้วนะครับก็จะยื่นเรื่องให้ผบ.เรือนจำนะครับได้ทำการพิจารณาซ้ำอีกรอบแล้วก็นะครับทำการสั่งการนะครับนะลงรายชื่อนะครับเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อนำนักโทษออกมาทำงานกองงานสาธารณะนั่นเองนะครับนะทีนี้นะครับลักษณะของการออกมาทำงานข้างนอกนะครับเป็นลักษณะของนะครับ ไปเช้าเย็นกลับอ่าการออกมาเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยควบคุมดูแลนะครับโดยปกติแล้วนะครับนักโทษยี่สิบคนก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับมาด้วยหนึ่งคนนะครับเพื่อที่จะนะครับทำการประสานงานกับนะครับบุคคลข้างนอกหรือว่านะครับติดต่อกับหน่วยงานที่ต้องการให้เข้าไปทำงานให้นะครับนะเจ้าหน้าที่เขาจะเป็นคนประสานนะครับส่วนนักโทษมีหน้าที่ทำตามคำสั่งนะครับนะทีนี้เมื่อออกมาข้างนอกเนี่ยนะครับทางเรือนจำเนี่ยเขาจะมีการเตรียมอาหารนะครับออกมาด้วยนะโดยหลักๆก็จะเป็นอาหารของเรือนจำนะครับใส่ในลักษณะของเป็นข้าวกล่องนะครับออกมาให้นักโทษได้รับประทานในมื้อเที่ยงนะครับส่วนมื้อเช้ากับมื้อเย็นนะก็กินอยู่ที่เรือนจำนะครับนะดังนั้นนะครับ การออกมาทานอาหารข้างนอกตอนเที่ยงเนี่ยนะครับบางทีนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับอาจจะมีการเลี้ยงน้ำอาจจะมีการเลี้ยงขนมนะครับนะในสมัยก่อนนะครับเราจะเคยเห็นนะครับคนที่ออกมากองนอกนะครับก็จะมีผู้คนที่อยู่บริเวณที่เขาไปทำงานนะครับซื้อน้ำมาให้ซื้อขนมมาให้บางครั้งก็ซื้อข้าวมาเลี้ยงนะครับนะมันเป็นน้ำจิตน้ำใจนะครับนะทีนี้นะครับเรามาพูดถึงสิทธิประโยชน์หลักๆนะครับที่นักโทษได้รับนะครับบางครั้งบางคราวเนี่ยมันมีการว่าจ้างของหน่วยงานนะครับที่ทำการขอกำลังหรือว่าขอนักโทษออกมานะครับเพื่อทำงานสาธารณะนะแต่ว่าตรงนี้นะครับมันเป็นจำนวนเงินที่น้อยมากนะครับเราไม่ต้องไปพูดถึงแต่หลักๆเลยที่นักโทษได้รับนั่นก็คือนะครับการออกมากองนอกเนี่ยมันจะได้รับวันลดโทษนะครับนะออกมาหนึ่งวันได้รับหนึ่งวันของการลดโทษนะครับนี่คือสิทธิประโยชน์หลักๆเลยที่นักโทษนะครับนะอยากออกมากองนอกนะครับนอกจากนั้นนะครับยังเป็นเรื่องของการนะครับปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะได้ออกมาเรียนรู้ชีวิตนะครับภายนอกเรือนจำได้เปิดหูเปิดตานะครับนะนักโทษส่วนใหญ่นะครับก็มักจะอยากออกมากองนอกนะครับนี่ก็คือเรื่องราวของการออกมากองนอกนะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับเพื่อที่จะอธิบายให้เพื่อนๆได้เข้าใจนะครับว่าการออกมากองนอกนะครับนะมันไม่ใช่ว่าทุกคนได้ออกมามันต้องผ่านการพิจารณาของนะครับคณะกรรมการนะทีนี้หลักเกณฑ์พวกนี้นะครับมันก็ไม่ได้ตายตัวหรอกนะครับเพื่อนๆบางครั้งบางคราวเนี่ยนะครับเขาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคกับสมัยนะครับนะอย่างเช่นการพักโทษเป็นกรณีพิเศษสมัยแต่ก่อนการพักโทษเนี่ยเขาก็จะให้เฉพาะนะครับผู้กระทำความผิดครั้งแรกนะปัจจุบันนี้นะครับนะบางคนกระทำความผิดครั้งที่สองก็ยังได้พักโทษเป็นกรณีพิเศษนะถ้าหากเข้าเงื่อนไขมันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับกฎระเบียบพวกนี้อาจจะมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้เหมาะสมนะครับนะดังนั้นนะครับเรื่องราวแบบนี้ก็ถือว่าเป็น เรื่องราวดีๆของนะครับผู้ที่อยู่นะครับภายในเรือนจำรวมถึงญาติพี่น้องที่รอคอยความหวังนะครับอยากให้ญาติพี่น้องที่อยู่ภายในเรือนจำนะครับนะเป็นผู้ต้องหาเป็นผู้ต้องขังเนี่ยนะครับได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับกับตัวกับใจนะครับเป็นคนดีเพื่อที่จะออกมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับสังคมนั่นเองนะครับนะนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมนำมาเล่าให้ฟังนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับหากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกับผมด้วยนะครับขอบคุณมากมายจากใจจริงช่อง Hello Test ขอบคุณครับผม